สวัสดีค่ะ สบายดี
สบายดี เจ๊หมวยสบายดี
ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนคะพี่ต้อม
พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติลาว เพิ่งเปิดใหม่เลยเจ๊หมวย
เพิ่งเปิดใหม่
เพิ่งเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้
เปิดวันที่ 5
เปิดซิงให้ใครที่ชอบอยากมาเที่ยว สปป.ลาวนะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวไกด์ก็คือคนเดิมนะคะ คือพี่
มาพร้อมกันนี่แหละ <laughs> มาพร้อมกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่
<laughs>
ตอนแรกนึกว่ามันจะมีสถานที่ให้เช่าชุดเนาะ ก็เลยไม่ได้เตรียมชุดมา
ไม่ได้เตรียมชุดมา นี่มาแบบชุดคนไทยนะคะ
เพิ่งเห็นเขาลงข่าวไปก็ เจ๊หมวยมาเที่ยวก็เลย โอเค ไปดูกันก่อนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามแม่น้ำไปเนาะ เจ๊หมวย
เป็นแม่น้ำป่า เราไปดูสะพานตรงข้ามกันเลยนะคะ
เป็นຂົวข้ามเดินไปที่หอพิพิธภัณฑ์
อย่างว่า 400-500 เมตรเลย
รอบๆ ก็จะเป็นแม่น้ำ อันนี้เป็นแม่น้ำ แม่น้ำเสื่อม เป็นแม่น้ำใหญ่มาก
เสื่อม เสื่อม เสื่อม
มื้อนี้เป็นมื้อธรรมดาเนาะ วันจันทร์เนาะ คนบ่หลายเนาะ
ไอ้ ครับ ตรงเนี้ยพี่ต้อม คือมันเป็นขุดขึ้นมาหรือมันเป็นหนองน้ำอยู่แล้ว
มันเป็นหนอง
หนองอยู่แล้ว
มันเป็นหนองอยู่แล้ว บึงหนองค่ะ
เป็นบึงใหญ่ตั้งแต่ไหนมาแล้ว
อ๋อ
ที่ทำมาหากินของชาวบ้าน
นี่นะคะ เป็นบึงอย่างนี้
คน
เอ้ย จริงๆ แล้วมันเป็นบึงอยู่แล้ว
ใช่ เป็นบึงอยู่แล้ว เป็นบึงอยู่แล้ว เป็นบึงตั้งแต่นั้น ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว เกิดมาก็เจอแล้ว
นี่มันบึงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ใหญ่ นี่กว้างมากเลยนะ
กว้าง
นี่เป็นบึงแบบนี้ตั้งแต่เกิดมาก็เจอเลยเหรอ
เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นบึง บึงที่
อันนี้เราถ่ายท่านผู้ชมดูนะคะ แล้วก็ข้างหน้านั้นสวยงามนะคะ เนี่ย รอบข้างเป็นบึงหมดเลย แต่เขาทำสะพานข้าม
ใช่ใช่
คือสะพานข้ามตรงนี้ แล้วก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์
ศิลปะแห่งชาติลาว
ศิลปะแห่งชาติลาวนะคะ
เพิ่งออกข่าวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันที่ 6 วันที่ 5 เนี่ย ที่ 5 ที่
ค่ะ
ที่เปิดตัวนะ
เปิดตัวเป็นทางการแล้วนะคะ
ใครอยากมา
เอาละวะ
ไม่ไกล ไม่ไกล
เอาแล้ว งานนี้เจ๊หมวยมาก่อนใครๆ เลย ประเทศไทยใครมาแล้วมั่ง ถ้าหมวยลงคลิปนี้ไปอะ ใครมาแล้วมั่ง
เดี๋ยวเจ๊หมวยมางานนี้มาดูก่อน เดี๋ยวมางานหน้าเจ๊หมวยจัดชุดมาเต็มเลย
นี่ โอ้โห ใครจะมาบอกนะคะ ติดต่อมาโลด หมวยมีรถรับส่งให้นะคะ หมวยมีโรงแรมที่พักร้านอาหารนะคะ ที่พร้อมดีลกับทุกคนที่อยากมาเที่ยวนะคะ นี่
ตอนกลางคืนนี่อลังการเลย ถ้าเรามาตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟ
เอาเหรอ มีไฟด้วยใช่ไหม
ใช่ เขาจะเปิดไฟ ตอนกลางคืนนี่น่ามาเที่ยว เรามาตอนไหนก็ได้ เราใกล้บ้านเรา แต่เนี่ยเรามา <laughs> บังเอิญมาก็เลยพามาเที่ยวก่อนเลย ก็อยากมาเห็นก่อน
ตรงนี้ก็จะไม่ได้ไกลจากบ้านของพี่ต้อมนะคะ แล้วก็บ้านดร.ศักดิ์นะคะ
นครหลวงเวียงจันทน์
อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ซึ่งตอนนี้คนเริ่มเข้ามาดูกันเยอะนะคะ โอ้ บึงใหญ่กว้างมากเลย มันแปลก มันแปลกตรงที่ทำไมมันกว้างขนาดนี้ แล้วก็มาตัดเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลย มาตัดเป็นทำเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติได้เลย
ก็ต้องยอมรับว่าคนที่เขาคิด เขานั่นน่ะ มันคือว่าไอเดียเขาสุดยอด
แล้วเราก็จะเดินไปดูกันเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะถึงพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ติดตามทางช่องเราไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบคลิปนะคะ
เดินมาถึงแล้ว สวยมาก เป็นแม่น้ำหนองเสื่อม หนองเสื่อม ถ้าภาษาลาวเขาจะเรียกหนองเสื่อม แม่น้ำนี้สามารถเลี้ยงคนทั้งประเทศได้เลยนะ
นี่คือบัตร
บัตรเข้าเยี่ยมชม นี่เป็นบัตรเข้าเยี่ยมชมมาเนาะ เราเดินมามีบัตรเข้าเยี่ยมชม ราคาจะตกอยู่
คนไทย 200,000
คนต่างประเทศ 220,000 กีบ
220,000 กีบ
ตกอยู่ประมาณ 300 กว่าบาท สำหรับคนลาวเนาะ 100,000 กีบ ก็ตกอยู่ 140 บาทนี่แหละ ถือว่าบ่แพง อ่ะ ເຮົາເຂົ້າໄປຂ້າງໃນຕໍ່
อันนี้เอาไปให้หักให้
อันนี้ก็จะเป็นเรือ เป็นเรือเหมือนพญานาคเลย
ໄຟຍາມມື້ແລງ ແລງເຂົາໃຊ້ໄຟ ໜ້າຈະຕ້ອງມາຍາມມື້ຄືນ ຄ່ອຍງາມ ແຕ່ວ່າຄົນຂີ້ຫຼາຍ
และมันก็จะไม่ร้อนนะ
จะเป็นพญานาค
ມາເຖິງນີ້ເນາະ ເຈ້ໝວຍເນາະ ເຮົາກໍມາພ້ອມກັນ. ນີ້ປະຕູເຂົ້າໄປນີ້ເນາະ ທາງຂຶ້ນໄປແລ້ວນີ້
สวยงามมาก
ເອົາໄປເບິ່ງ ມັນຈະມີລາຍເນາະ ເຫັນບໍ່? ຂະໜາດປະຕູກໍຍັງມີລາຍລາວລະ. ເປັນວັດທະນະທຳທີ່ເພິ່ນເຮັດມາ.
อันนี้คือเกี่ยวกับประเทศลาวโดยตรง แม่น คือวัฒนธรรมเลยใช่ไหมคะ
ศิลปะ โอ้ย
เราก็จะไปกันนะคะ
นี่จะเป็นจุดกวด
สบายดี
ກວດຂີ້ເນາະ
มา
ນີ້ເປັນກວດຂີ້.
เข้ามาถึงแล้วครับ เข้ามาถึงจุดไปแล้ว เดินเข้าไป
นี่ อันนี้สำคัญนะเนี่ย
มี หอระฆังตีแล้วดังเปี้ยงเปี้ยง
นี่
อุ้ย อันนี้ตัวอะไรล่ะน้อง
อันนี้ตัวหม่อม
ฮะ
เป็นตัวหม่อม
หม่อม
หม่อมนะคะ ถ้าทางภาค
ต้อม ต้อม นี่ตัวหยังต้อม สิงห์เหรอ
เป็นตัวสิงห์ แต่ว่าถ้าให้มองอีกทีคือเป็นหม่อม ถ้าเป็นทางบ้านเราก็จะเรียกเป็นทั้งสิงห์แล้วก็เป็นทั้งหม่อมนะคะ อันเนี้ย ถ้าทางประเทศไทยนะคะ คือสวยงามมากนะคะ
ความอลังการ
นี่เราก็จะพาชม
ลายลาว
โอ้
อลังตามากครับ
ลายลาว
สุดยอด สวยมาก
แกะใส่
นี่นะคะ อย่าส่ายกล้อง ถ่ายให้มันดีๆ ลวดลายทีละน้อยๆ เนี่ย ยาว
ก็จะเป็นที่ โอ้ ปั้นแต่งขึ้นมาสวยมากครับ หาได้ยากครับ เดินเข้าไปข้างใน ดูข้างในกัน โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรน้อง นางอะไรนะ
นางอะไรบ้านเจ้า เจ้าตอบไม่ได้เหรอ นางอะไร
บ่ บ่
อันนี้ โอ้ สปป.ลาว
อันนี้เป็นทำแกะไม้เองนะนี่
แกะสลักสวยๆ ทั้งนั้นนะคะ
แต่ละภาพเป็น โอ้โห ช่างนี่เขาทำได้ไงวะ สวยมากครับ เหมือนนาง 12 เลยนะเนี่ย
อย่าพูดมั่ว ไม่ใช่ อย่าพูดมั่วอย่างนี้ ออกข่าวไม่ดี ไม่รู้ก็เป็นภาพแกะสลักที่สวยงามแค่นั้น
เพิ่งเปิด
อันนี้ก็คือภาพผู้หญิงนะคะ เป็นแม่หญิงนะคะ พนมมือ
แต่ละยุค แต่ละยุค
แต่ละยุคคงจะมีเอกลักษณ์ของเขา แต่ยังไม่มีชื่อนะคะ อันนี้หมวยพามาดูคร่าวๆ ชวนเพื่อนๆ มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวมาดูพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของ สปป.ลาว ศิลปะแห่งชาติของ สปป.ลาวนะคะ เราเดินเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นภาพสวยงามนะคะ เป็นภาพผู้หญิง ส่วนมากจะมีภาพผู้หญิงก็คือเป็นภาพเหมือนสื่อสัญลักษณ์ว่าเป็นแม่อย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่
เป็นแม่นะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ทางเข้านะคะ เป็นภาพผู้หญิงนะคะ มีทั้งถือดอกบัว แล้วก็ยืนดอกบัวหนึ่งดอก สองดอกนะคะ นี่มีพนมมือนะคะ อันนี้คือสถานที่กว้างขวางมาก แล้วก็ศิลปะนี่คือเกี่ยวกับคงจะเป็นแม่เมืองแม่หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หมวยยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้ เพราะว่าหอเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ หอศิลปะของ สปป.ลาว เพิ่งเปิด แล้วก็เราก็มารุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะคะ จอมใช่ไหม
เพิ่งเปิด เพิ่งเปิด เปิดเมื่อ 5 วันที่แล้วนี่เอง
นี่แหละ เรามาเลย เราจะมาชวนเพื่อนๆ ไปชมมาเที่ยวกันนะคะ นี่เกี่ยวกับ
เปิดสวยงามมาก
คือสวย สวย สวย สวยมากค่ะ นี่ก็เราก็มา
นี่จุดไฮไลท์นี่ หลายคนจะมาทำคอนเทนต์เดิน เดินใส่ชุดลาวลงไป สวยงาม
แต่วันนี้หมวยมาแบบ
กะทันหัน
กะทันหันนะคะ เขาก็อนุญาตให้หมวยเข้านะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีชุดให้เช่านะคะ เขาก็ให้ต่างชาติเข้ามาได้หมดนะคะ อย่างหมวยนี่เขาก็เรียกว่าต่างชาตินะคะ เราก็จะจ่ายค่าบัตรแพงกว่าคนทั่วไปหน่อยนะคะ ก็ 200,000 200,000 เท่าไหร่นะ
220,000 กีบ
220,000 กีบนะคะ สำหรับ
300
ตกอยู่ 300 กว่าบาท
320 บาทนี่แหละ
ประมาณนั้นนะคะ ของต่างประเทศนะคะ นี่เราก็พามาชมความอลังการนะคะ อุ้ย ก็งาม งามหลาย
นอกจากศิลปะลาวแล้ว ศิลปะทั่วโลกเขาก็เอามาลง เห็นไหม สังเกต
นะ นี่ไง
รวบรวมศิลปะทั่วโลกมาไว้ด้วย
นี่สวยงามนะคะ แต่ละองค์
นี่น่าจะอยู่ที่พระมาลัยเนาะ องค์นี้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แต่ยังไม่มีชื่อนะคะ
เขายังไม่เอามาติด
เพราะยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมดนะคะ แต่เขาก็เปิดให้เดินเข้าชมแล้วนะคะ คือแกะสลักจากไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ ไม้ที่ลาวนี่แหละ
โอ้โห น่าทึ่ง น่าทึ่ง ว้าว นี่มีของหลากหลายประเทศนะคะ ซึ่งก็สวยงาม แล้วก็ตระการตานะคะ
ตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จ แต่เขาเปิดแล้ว
นี่นะคะ สวยงามแต่ละที่ อันนี้พระแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งทำจากไม้ โอ้ ทำจากต้นไม้ทั้งต้นนะคะ พระแม่กวนอิมนะคะ
ใช้มือแกะเลยนะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
แฮนด์เมด งานแฮนด์เมดทั้งนั้น เป็น
คือสุดยอดอลังการงานสร้างนะคะ
นักศิลปะลาวนี่แหละ
โอ้โห
เป็นคนทำ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะคะ แต่ต่อไปน่าจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ นี่นะคะ คนที่แกะสลักนี่คือ โอ้ สุดยอดในไอเดียเลยนะคะ คือแบบสวยมาก
สิถ่ายรูปอะ
นี่ค่ะ ส่วนมากจะเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ พิพิธภัณฑ์ทาง สปป.ลาวนี่คือเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ เท่าที่เดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นี้ ก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าพิพิธภัณฑ์นี้เปิดขึ้นคือความหมายเป็นแบบไหนมั่งนะคะ แต่เรามาคนแรกเราก็มาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นทางจีนทางเหนือปะ ชาวคนชนเผ่าเขาไหม
คือพิพิธภัณฑ์เนี่ย เป้าหมายคือเอาลายศิลปะลายลาว แล้วก็การแกะสลักลายลาว แต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ย มาติดไว้ที่ฝา มาทำเป็นลายที่ฝาเนี่ย เขา
ใช่ไหมคะ
รวบรวมข้อมูลมาแล้วเขามาทำ ส่วนที่แกะสลักน่ะ มันจะมีทั้งของลาวและของทั่วโลก เพราะว่าเขาจะไปเอาศิลปะทั่วโลกมาติดตั้งไว้ด้วย เพื่อผสมผสานเข้าไปให้ได้ชมด้วยกัน
อ๋อ
มันไม่ใช่มีแค่ของลาว แต่ว่า
นี่ตัวอะไรนะ หมาป่าเหรอ
เอา
ตัวนี้น่าจะเป็นทางอเมริกาใต้เนาะ น่าจะออกทางโน้นนะ
แกะได้งามมากเลย
สุนัขจิ้งจอก
เพราะว่าที่เขาทำ เขาก็ประสานกับศิลปะแต่ละประเทศ แต่ละประเทศ
เสือ เสือ เสือ
ต้องการเอาอะไรมาโชว์ อะไรมาโชว์ตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นอย่างนี้
โอ้โห คนทำนี่ไม่ธรรมดา ดูอย่างลายผนังนะคะ นี่ศิลปะนี่ อันนี้เป็นงานวาดนี่
นี่จะเป็น
อันนี้เป็นงานวาดนี่ เป็นงานศิลปะโดยตรงเลยเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห
คือลายที่ติดอยู่ตามฝาตามเสานี่จะเป็นลายลาว แต่ละยุคแต่ละยุค
อันนี้ต้นไม้จริงๆ นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาแกะสลัก โอ้โห เป็นหน้าพระแม่สวยงามนะคะ โอ้ ไม่ธรรมดา สวยจริงสวยจัง โอ้โห
สุดยอด
สวย สวย สวย
กล้องสวย กล้อง โอ้ แต่วันนั้นไปขึ้นมาตรงนี้นะ
โอ้ จะมีบันไดเลื่อนลงไปข้างล่างด้วย
นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะท่านผู้ชม
เขาเปิดให้เข้าเยี่ยมชมก่อน
เขาก็เปิดให้เข้านะคะ โอ้โห เอาแล้วไง ทำให้ถ้าอยากรู้อยากเห็นไปเยอะไปมากกว่านี้ละ ต่อไปก็คงจะไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าจะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพาเดินลงนะคะ เดินลงไปชม มีบันไดเลื่อนนะคะ แต่มันไม่เลื่อนนะคะ เราก็จะเดินลงไปชมกันนะคะ นี่นะคะ เป็นชั้นใต้ดินนะคะ โอ้โห ศิลปะ โอ้โห
ไม้เขาเอามาทำ ไม้ใหญ่ๆ เขามาแกะสลัก
น่าทึ่งมากเลยนะคะท่านผู้ชม คือสวยจริงๆ นะคะท่านผู้ชม นี่พระหัตถ์ก็สวยงาม แล้วก็ศิลปะแต่ละอย่าง ไม่ได้ทำง่ายๆ นะคะ โอ้โห โอ้โห คือสวยเกินบรรยายค่ะ สวยจริงๆ สวยมากๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามีพระพุทธเจ้า ทั้งมีปางประทานพรนะคะ มีหลายปางนะคะท่านผู้ชม แล้วก็นี่นะคะ โอ้โห นี่คือสุดยอด อันนี้เหมือนพระแม่โสมานะคะ ถ้าให้พูดใช่ไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นแม่หญิงแต่คล้ายๆ พระแม่โสมาอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ อันนี้คือคล้ายนะคะ นี่นะคะ คือแบบศิลปะสวยงามมาก อุ้ย ใครไม่มาเสียใจ เสียใจเลยนะคะ บอกไว้เลย ใครไม่มา สปป.ลาว แล้วไม่มาตรงนี้อ่ะ คุณมาไม่ถึงแล้วนะคะ ณ เวลานี้นะคะท่านผู้ชม โอ้โห
เราแพนเข้าไปข้างใน
นู่น
จะดูอะไร เออ
โอ้โห
แต่ละอย่าง
คือสวยแบบ สวยแบบ อือหือ
อยู่ทั้งวันยังได้เลย
คือสวยมากนะคะ สาธุ สาธุนะคะ มีบุญถึงได้มาเจอเด้อพี่น้องเอ้ย ເບິ່ງງາມຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍເບິ່ງໄປ ຂ້ອຍກໍສະອອນໄປ ຂ້ອຍກໍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ຖ້າເຈົ້າເບິ່ງໄປ ຂ້ອຍກໍສະອອນໄປຄືກັນເດີ້. อันนี้จะออกในแนวเมืองจีนนะคะ อันนี้แต่แกะจากไม้หมดนะคะท่านผู้ชม แล้วนี่มันไม่ใช่ของง่ายๆ นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ เลย มันไม่ใช่ของง่ายๆ นะคะ ที่จะออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ โอ้ สวยเหลือเกิน
ดูไม่หมด
คือสวยมาก ใครไม่มาเสียใจเลยเด้อ นี่ โอ้ย สวยจริงๆ เกินบรรยายนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะบรรยายแบบไหนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูล แต่รู้แต่ว่าเปิดใหม่ก็เข้ามาเที่ยวนะคะ ที่ สปป.ลาวนะคะ หอศิลปะแห่งชาติ สปป.ลาว เวียงจันทน์นะคะท่านผู้ชม โอ้ สวยจริงสวยจัง ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คือสวยสุดยอดนะคะ โอ้โห อันนี้หมวยก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆ นะคะ ก็จะพยายามถ่ายให้หมดทุกองค์นะคะ แต่รู้สึกว่ากว้างเหลือเกิน ใหญ่เหลือเกิน ไม่รู้จะเดินหมดไหม แต่ก็จะพยายามเดินให้หมดนะคะ เผื่อใครอยากมาเที่ยวนะคะ โอ้โห อุ้ย สวยเหลือเกินท่านผู้ชม ต้องมาชมเองแล้วล่ะค่ะ โอ้ สวยเกินบรรยาย เราก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆ นะคะ เนี่ย คือมันเยอะมาก แต่เราก็จะพยายามทำคลิปออกไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นหมดนะคะ อุ๊ย อันนี้ยิ่งแกะทุกอย่างนี่คือแกะจากต้นไม้ต้นเดียวนะคะท่านผู้ชม แกะจากต้นไม้ต้นเดียวเองนะคะ ไม่มีต้นอื่นเลยนะคะ แล้วก็แกะออกมาเป็นรูปช้าง รูปศิลปะต่างๆ ต้นมงต้นไม้นะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นหน้าพระ โอ้ย สวยเกินบรรยายค่ะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ ไม่รู้จะสวยยังไงแล้ว ງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍມາກໍມາເດີ. ຂ້ອຍກໍມີບຸນຄັກ ໝ່ອງໃດວ່າງາມ ຂ້ອຍໄປເບິດເດີ ຖ້າຂ້ອຍໄປໄດ້ນະ. นี่ ท่องเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยว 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 ไปเที่ยวแล้วได้มีประโยชน์ เผยแพร่บุญบารมีนะคะท่านผู้ชม บอกต่อนะคะ นี่ เผยแพร่ เผยแพร่ ตรงไหนสวยๆ เราก็เผยแพร่ท่านผู้ชมดูด้วยกัน โอ้ งาม งາມ งາມ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. โอ้ แต่ละซุ้มแต่ละที่ โอ้ ต้นไม้ ท่านผู้ชม นี่เป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ต้นเดียวที่มาแกะสลักได้แบบนี้นะคะ ซึ่งมันน่าทึ่งเหลือเกิน มันงາມຫຼາຍ.
เหนื่อย เหนื่อยบรรยายไหม บรรยายไม่หมดหรอก
บรรยายไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมเห็นหลายๆ หลายๆ อย่าง หลายๆ ชิ้น
โอเค เอาเลย
แล้วก็แบบ
เอาคร่าวๆ ก่อนเนาะ
เอาคร่าวๆ แต่ว่าถ้าจะทั้งหมดคือมันเยอะมากนะคะ
ทั้งวันไม่หมด ทั้งวันไม่หมด
คือมันเยอะมากนะคะ
ยังอีกห้องนู้นอีกนะ ฝั่งนู้นอีกนะ
คือมันเยอะมาก แล้วเราก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนเราเห็น
เห็นเยอะๆ สิ
นี่ คือสวยมาก แล้วทุกอย่างเนี่ยทำมาจากไม้นะคะ
อันนี้รากไม้ รากไม้เลย
เนี่ย
ศิลปะ
สวย สวยเกินจะบรรยายจริงๆ สวยมากๆ นี่
สวยมากเลย
ตรงไหนคะ
นู่น ตรงไหน
โอ้โห แต่ละที่ โอ้โห อันนี้ก็มีทาง สปป.ลาว เขาก็เริ่มมาเที่ยวกันนะคะ นี่
ให้มาดูตรงนี้
โอ้โห
แสงตกตรงนี้ ใกล้ๆ เลย จะหมุนใกล้ๆ เลย อันนี้จะเป็นออกไปทางจีนเนาะ
ใช่
รายละเอียด
ไม่ต้องพูดถึงเลย สวยมาก
ตรงนี้นี่
โอ้โห
นี่นะ นี่จะเป็นพื้นบ้านลาวเราเลย ตรงนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ นี่สวยมาก
โอ้โห ท่านผู้ชม นี่นะคะ อันนี้คือภาพเต็มนะคะ แต่เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆ ให้ดูนะคะ ว่าความสวยงามนี้อลังการขนาดไหน
รายละเอียดเล็กๆ น้อย
ๆ สวย สวยจริงๆ ทำเป็นแบบบ้านเลยนะคะเนี่ย โอ้ นี่
พระอยู่ในซอกหลืบด้วย
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เป็นไม้ทั้งหมด แกะสลักจากไม้ต้นเดียว
สุดยอด อันนี้ก็เป็นวัดนะคะ ถ้าให้ดูคือเป็นวัดนะคะ เป็นวัด เป็นวัด แล้วก็จะมีพระปางประทานพรนะคะ อยู่ข้างบนนี่ โอ้ พูดถึงคือสวยจริงๆ อันนี้ปางนอนนะคะ เป็นพระปางนอนนะคะ คือสวยจริงๆ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองหมู่บ้านทางลาวใช่ไหมคะ ในภาพวาดใช่ไหมคะ นี่คือสวยงามมากนะคะ
ตรงนี้จะเป็นแบบอยู่ภาคเหนือ
อ๋อ อันนี้ภาคเหนือเหรอ
ภาคเหนือของลาวจะเป็นอย่างนี้
โอ้ นี่ภาคเหนือของลาวเป็นประมาณนี้เลยเหรอคะ สูงๆ แบบนี้นะคะ
เอาตรงๆ เพิ่งไปมา
อ๋อ เพิ่งไปมา
เหนื่อยมาก ขับรถขึ้นไปบนเขาอะ
ปาติโท
มันได้ขับเกี้ยวอ้อมเขาอย่างนี้เลยนะ ภาคเหนือ
เหรอ
เออ ภาคเหนือจะเป็น
ตายแล้ว ถ้าอีฉันไปนี่จะไม่เวียนหน้าเลยเหรอคะเนี่ย นี่มีพระบิณฑบาตท่านผู้ชม นี่
โดย ข้าน้อยเที่ยวนี่ ใกล้ๆ บ้านเนี่ยอาจารย์ ใกล้สิฮอดขนอน
โอ้โห ศิลปะแต่ละที่นะคะ
นี่จะจำลองการใช้ชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ภาคเหนือ
อ่ะ พี่ต้อม พี่ต้อมฝากถึง FC ทุกคนว่ามาเที่ยวแล้วต้องมายังไง เป็นแบบไหน และอยู่ตรงไหนนะคะ ที่ตรงนี้
เอาอย่างนี้ FC เจ๊หมวยเนาะ ฝาก FC เจ๊หมวยที่จะข้ามมาเที่ยวฝั่งลาว ติดต่อเจ๊หมวยก่อนเลยเนาะ เบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
อยากมาเดี๋ยวเจ๊หมวยติดต่อ เพราะว่าเจ๊หมวยนี่มาเที่ยวเกือบครบแล้วที่ลาว แต่มีอันใหม่ๆ อันนี้ก็เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดได้ 5 วันเอง
5 วัน แต่เจ๊หมวยมาแล้ว
แต่ว่าเจ๊หมวยมาแล้ว
<laughs>
เจ๊หมวยได้ข่าวว่า เออ เดี๋ยวพาไปหน่อย ได้ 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 เออ ไป ก็เพิ่งมาพร้อมกันนี่แหละ สำหรับใครอยากมาติดต่อเจ๊หมวย
ค่ะ
เนาะ ติดต่อเจ๊หมวยแล้วจะพาเที่ยวเอง
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าเราจะเป็นกันเอง เราจะไปเที่ยวด้วยกัน ไปทุกที่ที่อยากไปแนะนำสถานที่
ค่ะ
ไปดูศิลปะ ไปเที่ยว ไป สัก 2-3 วันมีเวลา ถ้ามีเวลาเยอะหน่อยก็ 4-5 วัน ก็มาเลย
ก็คือพี่ต้อมจะรองรับท่านผู้ที่อยากมาเที่ยวนะคะ ก็คือถ้าหมวยไม่มาด้วยก็คือหมวยจะส่งมาให้นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกล้องหมวยนี่แหละนะ
เราจะไปเที่ยวแบบครอบครัว เราจะไม่ไปแบบ
จะไปตรงไหนที่แบบว่าในทริปเที่ยวไม่มี แต่เราพาไปได้
ไปได้ คือ
เพราะเราไปส่วนตัวกันบ่อยนะคะ
จะเป็นทัวร์เป็นนั้นน่ะ เราไม่เอาอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวดูแลแทนเจ๊หมวยเองอยู่ฝั่งนี้
โอเค ก็คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ต้อมด้วยนะคะ ที่พามาเที่ยวทุกที่นะคะ ที่เปิดใหม่เปิดเก่าพาไปหมดนะคะ ตรงไหนที่สวยๆ นะคะ คือพี่ต้อมจะพาหมวยไปหมดนะคะ โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ตรงนี้มันน่าทึ่ง มันน่าทึ่งจริงๆ แล้วมันก็สวยจริง
ๆ มาทั้งวันก็ดูไม่หมด
เราไม่ทราบว่าท่านด็อกเตอร์นี่นะคะ ท่านได้กี่ภาพเราไม่ทราบนะคะ เพราะท่านแยกอีฉันไปถ่ายทำอีกส่วนหนึ่งนะคะ ให้ถ่ายภาพนิ่งนะคะ
ตรงนี้น่าจะเป็นอินดูเนอะ
ดูไม่เบื่อ
ตรงนี้นะ
คือดูไม่เบื่อ
น่าจะเป็นศิลปะ โอ้ย วิถีชีวิตทางอินดูเนาะ
เออ ใช่ ใช่
น่าจะเป็นทางอินดู
โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีปลา ความหมายดีมากเลย มีปลา มีดอกบัว มีฝักดอกบัวด้วย ฝักที่กินได้นะคะ
น่าจะ นี่ ทิเบตเนาะ ตรงนี้
ค่ะ อ่ะ คล้ายทิเบตค่ะ คล้ายทิเบตนะคะ แต่เขาไม่ได้มีบ่งบอกนะคะว่าสัญลักษณ์ของประเทศอะไรมั่งนะคะ เขาไม่ได้มีบ่งบอกเรา ก็คือสวยงามมาก เอาเป็นว่าใครอยากมาเที่ยวนะคะ มาเลยมา ประมาณปลายเดือนหมวยจะมาอีกนะคะ ใครจะมากับหมวยยกมือขึ้นเลยนะคะ แล้วทักแชทหมวยเลยนะคะ ด่วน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 เลย เพราะมีจำนวนจำกัดนะคะ ให้มาเราขี้เกียจดูแล เราเอามาแค่ทีละไม่เกินเจ็ดคนนะคะ
<laughs>
กับแปดคนนะคะ ไม่เกินนั้นนะคะ
ขี้เกียจดูแล
ขี้เกียจดูแลนะคะ เพราะเรามาแบบ VIP เนาะพี่ต้อมเนาะ
ใช่ใช่
เรามาแบบ VIP นะ
มาเยอะแล้วมันดูแลไม่ทั่วถึง มันไม่
ค่ะ มันไม่สนุก
เออ ไม่สนุก เอามาเล็กๆ น้อยๆ นั่นแหละ
ค่ะ
เจ็ดคน เจ็ดแปดคนนี่แหละ
ค่ะ
พอได้เที่ยว ได้ดูแลกันสะดวกสบาย
จ้ะ โอเค ขอบพระคุณมากๆ ค่ะพี่ต้อม
ครับ ครับ